สวัสดีครับ อันนี้ผมวันนี้จะพามาดูนะ PSP ตัวประหลาด ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันไม่ได้ประหลาดหรอก คือประเด็นคือบ้านเราอะมันไม่มีขายแค่นั้นเองนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นโมเดลแบบไหนนะครับ แล้วก็เครื่องมันมีอ c เซสซอรี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพาดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแต่ผมน่าจะไม่ได้ลง YouTube ครับ เพราะคลิปมันหายไปนะครับ อ่ะ ผมได้เครื่องนี้มานะครับ อันนี้ที่วางอยู่นี่ก็ Xperia ไม่เกี่ยวนะ อันนี้พี่น้องฝาแฝดของ PSP Go นะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง PSP นะ PSP ผมจริงๆแล้วผมจะเก็บรุ่นพันอีกตัวหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอที่สภาพที่โอเคนะ ก็เลยเอาไว้ก่อน แล้วก็เลยมาเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือที่เราเห็นกันก็คือ PSP รุ่น 3000 อันนี้ที่ผมใช้อยู่ประจำนะ ที่วันนั้นที่ลงคลิป ลงทิเคนไว้นะ อันนี้ PSP 3000 นะ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันต่างกันยังไง อันนี้ PSP Go นะ ตัวนี้ตัวฝังเมมที่เคยเอาลงให้ดูครับว่าฝังเมม 128 กิกนะในตัวเครื่องนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ PSP ผมจะเปรียบเทียบ2ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่เอามาเป็นภาพประกอบว่ามันเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยววันไหนผมจะรีวิวให้ดูว่าผมใส่เมม 128 กิกรวมทั้งตัวเครื่องเนี่ย 133 กิกมีเกมอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยววันหลังนะครับ สักครู่หนึ่ง มาดูพระเอกของเรานะ พระเอกของเราก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สังเกตดูว่าเมมจะใส่ข้างบนนะครับ เมมจะใส่ข้างบนนะครับผมพาดู รอบตัวเครื่องนะ เมมจะใส่ข้างบนนะครับ ลงเครื่องเหมือน ลงไอ้นั่นก็มีสายลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายปกติจะมีเมมนะ แต่เมมเราย้ายไปข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างมีปุ่ม power นะ ปุ่มเปิดเครื่องนะ แล้วก็สายนี่นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรเรียบๆนะครับ ส่วนข้างหลังที่พีคที่สุด บางทีบอกว่าเฮ้ยของปลอมมันไม่ใช่ว่ามันเป็นของปลอมนะครับ มันเป็นของแท้นี่แหละครับ แต่คือประเด็นคือ body ของพี่แกแค่นั้นเองครับ body ของพี่แกเป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ มีแอนะล็อกเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าสังเกตดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นปุ่มที่นูนขึ้นมานะครับ นูนขึ้นมาให้เรากดนะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ มีเทปมีอะไรติดนะ เนี่ยเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะชุ่ยเลยอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้มีลำโพงแค่ฝั่งเดียวนะครับ ปกติเราจะมีลำโพงสตูดิโอ2คู่หนึ่งนะ วัสดุจะพรีเมียมนะปกติแล้ว นะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือ ตัดทุกอย่างออกนะครับ ใส่แค่หูฟังได้อย่างเดียวนะครับ ใส่เมมข้างหลังตรงนี้ได้อย่างเดียวนะครับ แต่ผมตั้งได้ปุ๊บ ตั้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาดูข้างหลังต่อนะครับ ข้างหลังในที่นี้คือตัวนี้ เวลาเปิดจะเปิดแค่อย่างนี้นะครับ ถ้าตัว 1,000 จะเป็นสล็อกอย่างนี้ ถ้า 2,000 ก็จะเหมือนกันแต่ต่างแค่บริเวณวงกลมนะ มีแค่นี้ ถ้ารุ่น 2,000 นะครับ แต่รุ่นนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เวลาเปิด จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มี Wi-Fi นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น แบตนะครับ ข้างหลังจะเป็นแบตนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้ก็คือจะใส่แผ่นเข้าไปนะครับ เนี่ยแผ่น UMB เดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าจะใช้กันแล้วมั้ง แผ่นผมก็มีนะครับ นี่แผ่น ของตัวเครื่องเขานะครับ UMB นะ ปึ๊บ เราแกะข้างหลังออกมา ปึ๊บ เราก็จะประมาณนี้ ก็คือเพียวๆจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือแบตฝังอย่างนี้แล้วกัน แบตฝังเมม แล้วก็นี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ ปึ๊บ ยัดเข้าไปปุ๊บ มันเปิดทั้งดุ้นนะเอานี้แล้วกันนะ ตัวนี้ผม วันนี้ไม่ได้เปิดให้ดู แต่คือประเด็นคือมันเปิดได้นะ แต่คือประเด็นจอมันน่าจะ มีปัญหานะฮะ เปิดได้นะปึ๊บ เปิดจอสีเขียวขึ้นนะ ไฟขึ้น เปิดได้จอนี้ ผมยังไม่ทันได้แก้ไขนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเอามาให้ดู พอดีจอน่าจะมีปัญหาครับตัวนี้ เปิดสวิตช์ตัวนี้เปิดได้นะ แบตเก็บอยู่นะ ยังเก็บได้อยู่ ยังใช้งานได้ปกติครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมรอเปลี่ยนจอก่อน เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูใหม่นะ ให้ดูคร่าวๆว่ามันเป็นจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นเครื่องแท้นะ เห็นปะโซนี่ลายฉลุเลย ข้างหลังก็เป็น PSP ไม่มี เป็นวงแหวนที่ไม่มีสง่านะครับ มีเป็นลายฉลุลงไปแค่นั้นเอง นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ว่าช่วงนี้เรามีเครื่องเกมมีอะไรต่างๆเข้ามารีวิวเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ จะประมาณว่าเอามารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ ล่าสุดก็ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะรอทำคลิปในที่นี้คือน่าจะ PSP Go นะ ต่อไปนะ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ